ซุปน่องไก่นะคะ
Clear River
ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เคลียร์จะมาต้มซุป เอ่อ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายหน่อยค่ะ ต้มซุปไก่นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ ต้มซุปไก่นะคะ ก็มีไก่ค่ะ เลือดไก่นะคะ เห็ดหอมค่ะ ต้นขึ้นช่าย มะระค่ะ หัวไชเท้า ผักกาดดองค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ สองลิตรนะคะ เครื่องปรุงก็มีรากผักชีสองราก เกลือหนึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลสองช้อนกาแฟ แล้วก็ พริกไทยหนึ่งช้อนกาแฟ ซุปก้อน หนึ่งก้อนนะคะ กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ โขลกค่ะ ทุกอย่างโขลก แล้วก็เอามาใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม สี่ห้าดอก แล้วแต่นะคะ จะหั่นก็ได้หรือว่าจะใส่ลงไปทั้งดอกก็ได้นะคะ น้ำแช่เห็ดหอมด้วยค่ะ อย่าทิ้งนะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยมะระหนึ่งลูก หัวไชเท้าหนึ่งหัว ผักกาดดองหนึ่งต้นค่ะ ใส่ลงไปเลย หั่นให้เรียบร้อยนะคะ มะระก็ฝานฝานแล้วก็ แช่น้ำเกลือก็จะไม่ขม ผักกาดดองก็ต้องล้างก่อนนะ ล้างให้หายกลิ่นดองก่อน หัวไชเท้าก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เลือดไก่ค่ะ หนึ่งก้อน หั่นเป็นลูกเต๋าก่อน ใส่ลงไปเลย ตามด้วยไก่ค่ะ ตะโพกไก่ กับน่องไก่นะคะ หนึ่งกิโล ใส่ลงไปเลย เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไฟปานกลางนะคะ ถ้าไฟแรงเกินอ่ะ น้ำซุปเขาจะเดือดแล้วมันจะคาวค่ะ ต้มซุปน่องไก่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อ่า ชิมเลยนะคะ ชิมน้ำซุปก็พอ อืม หอม หอมเห็ดหอม อืม อร่อยค่ะ หวานค่ะ ไม่ขมเลยมะระ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย